สวัสดีครับวันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว Honda เตรียมส่ง Takumi Takahashi ลงบิดแทน Alex Rins ที่ San Marino Grand Prix เรียกได้ว่ายังไม่หายจากอาการบาดเจ็บนะครับสำหรับ Alex Rins ซึ่ง Honda เนี่ยจะส่ง Takumi Takahashi นะครับลงบิดแทน Alex Rins ที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บแน่นอนว่าทาคุมิเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันของ WEC Suzuka 8 ชั่วโมงด้วยนะครับผมที่ทำให้ค่าย Honda เนี่ยได้แชมป์มาอีกด้วยนะครับในรายการนี้ทางทาคุมิเองก็ยังเคยได้รับ wild card นะครับของสนามโมเตกิเมื่อปี 2015 แล้ว 1 ครั้งนั่นเอง ซึ่งตอนแรกเนี่ยหัวหน้าทีม LCR นะครับก็ได้ออกมาบอกว่าตอนแรกเขาก็ได้ติดต่อไปยังอังเดร โดวิซิโอโซนะครับผมแต่ก็โดนปฏิเสธกลับมาในส่วนของอันเดร เอนาเน่เนี่ยก็จะพ้นโทษแบนในช่วงของเดือนธันวาจึงทำให้ทีมเนี่ยเลือกทาคุมินั่นเองเรามาดูกันครับว่านักบิดแดนสมุไรคนนี้จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนเรามารอดูกันครับซึ่งปัจจุบันนะครับตัวของทาคุมิเองเนี่ยก็ได้บิดอยู่ในรายการ Stock 1000 cc ในรายการ All Japan นั่นเองนะครับและผลงานก็เป็นอันที่น่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ครับเรามารอดูกันครับอาทิตย์นี้รู้เรื่อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับ ผมเป็นไอรายงาน